ภาพรวมของการใช้สิทธิ์เลือกตั้งของบุคคลสำคัญกันก่อนนะครับ โดยวันนี้ทางด้านของนายกรัฐมนตรีและครอบครัวชินวัตรก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งอย่างราบรื่นนะครับ เช่นเดียวกับบุคคลสำคัญหลายคนที่ไปลงคะแนนตามสิทธิ์ ยกเว้นนายสมชัยศรีสุทธิยากรที่ไม่สามารถลงคะแนนได้เนื่องจากหน่วยเลือกตั้งปิดหลังไม่มีกรรมการประจำหน่วยครับ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าขออภัยครับไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งตั้งแต่เช้าที่หน่วยเลือกตั้งที่ 32 โรงเรียนคลองลำเจียกเขตบึงกุ่มภายในซอยโยธินพัฒนา 3 ท่ามกลางสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศและการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดจากตำรวจและทหารรวมถึงประชาชนที่มาให้กำลังใจ เช่นเดียวกับคนในครอบครัวชินวัตรนะครับนายพานทองแท้บุตรชายคนโตของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและนางสาวพินทองทานางสาวแพทองทานบุตรสาวพันตำรวจโททักษิณก็ไปใช้สิทธิ์ในหน่วยเลือกตั้งที่ 15 แขวงและเขตบางพลัดของเขตเลือกตั้งที่ 33 กรุงเทพมหานครบริเวณลานจอดรถโรงเรียนพิมลวิทย์ซอยจรัญสนิทวงศ์ 71 โดยนายพานทองแท้สวมเสื้อ Respect My Vote ขณะที่คุณหญิงพจมานดามาพงศ์ไปใช้สิทธิ์ที่เขตเลือกตั้งที่ 5 กรุงเทพมหานครโรงเรียนเศรษฐเสถียรแขวงถนนนครชัยศรีเขตดุสิต นายสุภชัยสมเจริญประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ลงคะแนนเลือกตั้งที่บริเวณลานตลาดนัดโรงเจเขตเลือกตั้งที่ 3 หน่วยเลือกตั้งที่ 33 แขวงบางกรวยเทศบาลบางกรวยอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ขณะที่นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งไปถึงหน่วยเลือกตั้งที่ 20 โรงเรียนกรุงเทพการบัญชีวิทยาลัยแขวงถนนเพชรบุรีเขตราชเทวีเขตเลือกตั้งที่ 5 กรุงเทพมหานครก่อนเวลา 8 นาฬิกาแต่ว่าหน่วยเลือกตั้งดังกล่าวไม่มีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งและอุปกรณ์การลงคะแนนเนื่องจากสำนักงานเขตราชเทวีถูกปิดล้อมทำให้นายสมชัยและประชาชนที่เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่สามารถใช้ลงคะแนนเลือกตั้งได้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เต็นท์ใต้ทางด่วนซอยประดิษฐ์พัฒน์ เรวดีเหนือของเขตเลือกตั้งที่ 6 หน่วยเลือกตั้งที่ 12 แขวงสามเสนในเขตพญาไทกรุงเทพมหานครโดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามนะครับหลังผู้บัญชาการทหารบกได้เดินทางออกไปแล้วพบว่าพลเอกประยุทธ์ได้ลืมบัตรประจำตัวประชาชนไว้ในคูหาเลือกตั้งซึ่งผู้ที่มาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งคนถัดไปต่อจากพลเอกประยุทธ์ได้เก็บบัตรประชาชนดังกล่าวไว้และมอบไว้ให้กับเจ้าหน้าที่เลือกตั้งก่อนที่จะมีนายทหารคนสนิทเดินมารับบัตรกลับคืน พลเอกประจินจันตองผู้บัญชาการทหารอากาศใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่โรงเรียนฤทธิยวรรณลัยของหน่วยเลือกตั้งที่ 33 เขตเลือกตั้งที่ 13 แขวงคลองถนนเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กปลัดกระทรวงกลาโหมใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ 7 แขวงสวนจิตรลดาโรงเรียนสุโขทัยโดยระบุนะครับว่าวันนี้ถือเป็นวันสำคัญของคนไทยทุกคนที่ต้องออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่อให้วิถีทางทางการเมืองเป็นไปอย่างถูกต้องตามขั้นตอนรวมทั้งเป็นการทำหน้าที่ในฐานะพลเมืองของประเทศอย่างสมบูรณ์ครับ